พี่เบิร์ดหลับให้สบายนะ ไปสู่สุคตินะ ขอบคุณนะคะที่ ที่เราได้รู้จักกันแล้วก็ ขอบคุณนะพี่เบิร์ดที่ ที่เป็นพี่ที่ดีของแอลนะคะ วันนี้แอลได้มาส่งพี่เบิร์ดแล้วนะ อ๋อของแอลแอลไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าเอ่อพี่เบิร์ดเขาแบบ อยากเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอะค่ะเขาก็จะบอกน้องที่เป็นน้องอาร์ตคนเนี้ยค่ะอ่าว่าเออพี่อะติดโควิดนะอะไรพวกเนี้ยแอลเพิ่งทราบข่าวเมื่อวานเองค่ะ พอโทรไปถามทางโรงพยาบาลค่ะพอดีว่าพี่เบิร์ดเอ่อมาถ่ายเป็นพิธีกรรายการให้แอลแอลก็จะมีการโอนเงินเป็นเทปเทปให้แอลก็เลยเอาชื่อนามสกุลพี่เบิร์ดนะคะไปเอ่อไปโทรถามโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาบอกว่าเออพี่เบิร์ดเสียโคเสียชีวิตจากอาการโควิดค่ะ ก็เลยทราบข่าวว่าเป็นโควิด
เออ
แล้วเสีย แอลก็เลยติดต่อน้องอาร์ต
ก่อน
ไปเพื่อที่ว่าเอออยากรู้ว่าเผาวัดไหนอะไรพวกเนี้ยค่ะ ใช่แต่พี่เบิร์ดบอกว่าเออเนี่ยพอฉีดวัคซีนครบเออสองเข็มเดี๋ยวมาฉีดมาถ่ายรายการได้เลยก็คือให้นัดพี่เบิร์ดคือให้เอานัดได้ตลอดคือพี่เบิร์ดพร้อมที่จะมาถ่าย แต่ตอนเนี้ยก็คือไม่มีพี่เบิร์ดแล้วก็เสียใจมากแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะมาแทนที่พี่เบิร์ดได้ค่ะเพราะว่าพี่เบิร์ดคือเอ่อใครทุกข์พี่เบิร์ดก็คอยให้กำลังใจ ทุกอย่างให้คำสอนอย่างดีอะค่ะพี่
เออก่อนหน้านี้ได้ครับก็คือ ก็คือเราอ่ะจะคุยกันในในทุกๆวันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นก่อนเป็นโควิดหรือหลังเป็นโควิดก็ก็จะ คือก่อนเป็นโควิดอะครับคือเขาพูดมาหลายปีแล้วเขาพูดเขาพูดประจำเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดขอเอ่อพูดคำหยาบได้ไหมเอ่ย
ครับได้
อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่ากูเป็นโควิดเนี่ยหรือเอ้ยถ้าเกิดกูเป็นอะไรไป มึงต้องจัดการให้กูนะมึงแต่มึงอย่าร้องไห้ในงานกูนะอะไรแค่ประมาณ พูดพูดพูดประจำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เอ่อช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยเขาก็ พูดคำสุดท้ายเลยที่ได้คุยกันเลยก็คือ กูรักมึงนะอย่าร้องไห้ เออเรื่องทุกข์ใจอะครับอาคิดว่าทุกคนมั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 นน่าจะมีอยู่แล้วแต่เพียงคราวเนี้ยพี่เบิร์ดเขาเป็นคนไม่ค่อยแสดงในในด้านทุกข์ใจหรือในด้านที่ที่เป็นทุกข์ให้ให้คนอื่นเห็น เขาก็จะแสดงในในด้านที่ทำให้คนอื่นมีความสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมาก
ใช่
คือตัวอาร์ตอะต้องต้องเท้าความก่อนว่าตัวอาร์ตอะจะไปตรวจโควิดอยู่แล้ว แล้วคนเนี้ยก็เลยโทรหาแม่ไปตรวจโควิดไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็ไปตรวจวันที่ห้า วันผลมันมันมันเขาเขาตรวจเองผลมันขึ้นสองขีดครับแล้วคราวเนี้ยเขาก็เลยเข้าโรงพยาบาลพอเข้าโรงพยาบาลก็ก็เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่หก ก็อยู่ยาวจนจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยครับ